ไอเบิ่งทับองมาวาเด้ยวาแล้วแต่าทีแปดก็แปบผ่าเอาไว้เียวโอยคนนี้มาขับอเบิ่งน่าเสีนทีเอาผ่ข้างในเฉียงปากล่านาขนลุกแจ้งเขาไป